สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเฒ่างอบผู้หากินหมานนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายพี่น้องอยู่ที่ตลาดสมสนุก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 พี่น้อง วันนี้คึกคักเป็นพิเศษครับ หลังจากสงกรานต์ครับพี่น้อง หลังจากที่เงียบหายไป พี่น้องร่วมเทศกาลสงกรานต์ก็กลับมาอีกครั้งครับ ก็คึกคักกว่าเก่าครับ ไทบ้านก็รู้สึกว่ามื้อนี้เข้าหลายนะครับพี่น้อง เพราะว่าลงมา ลูกหลานลงมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยก็มีเงินมาให้พ่อแม่ก็นี่เขามาหาซื้องัวกันพี่น้องนี่ เอา รู้สึกว่ามื้อนี้คึกคักครับผม เอา บ่เสียเวลาครับ เอาเบื้องต้นก็ผู้ใดสนใจขุมงัวก็สามารถสั่งจองได้เลยพี่น้อง สามารถโทรสั่งซื้อได้เลยครับผม ส่งฟรีบ่มีโอนนะครับ เก็บปลายทางอย่างเดียว เริ่มต้นที่ 390 บาทนะครับ เบอร์โทร 0877743569 พี่น้อง เพื่อได้กำไรนิดหน่อยก็มาเป็นค่าน้ำมันพี่น้อง น้ำมูกน้ำมัน เดินทางมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง <coughs> ของพ่อแหล่ตัวใดครับผม แม่นเบิดติ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ผมเห็นตัวงามๆ พี่น้อง กลุ่มนี้ โอ้ ตัวผู้ตัวแม่ โอ้ ตัวแม่ตินี่ แม่สาวติจั่งใดนี่
แม่สาว
ป๊าด หนาใหญ่แท้
อันนั้นน้องมันนั่น นั่นแม่มัน
เปิด กลุ่มนี้มีแต่งัวงามๆ เลยครับพี่น้อง
เออ
คอกเดียวกันติพ่อ
คอกเดียวกัน
คอกเดียวกัน
แม่ลูกลูก
แม่ลูกลูก
เออ แม่ขายแม่ออกแล้ว
ไอ้นั่นขายแม่เหลือลูกบ่ ตัวนี้จักบาทแม่สาวนี่
แม่สาวนี่เปิดไว้ 45
45,000 พี่น้อง นี่คือราคางัวงามสายพัฒนา 45,000 ใส่ 150 กว่าๆ เอาตัวไหนอีกบ่นี่ เดี๋ยว อันนี้ 45,000 นะครับพี่น้อง
45,000
อ๋อ นี่แม่ลูกบ่
แม่ลูก
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่แท้
อันนั้น
จักบาทครบนี่ แม่ลูก
เปิดไว้ 60,000
แม่ลูก 60,000
ไม่ขาย ขาย 60,000
ขาย 60,000
เออ ยังต่อได้อีก
ต่อได้อีก แม่ทับไป แม่ทับไปครับนี่
ยังครับ อันนี้ลูกกับหัวก็ได้
ป๊า ลูก 5 เดือน ตัวบักใหญ่พี่น้อง
ใหญ่มันเนี่ย
โอ้ นี่พี่สาวเพิ่น
เออ
เป็นสามแม่ลูกเนาะ
เออ มันสาม
ตัวนี้ครับพี่น้อง นี่แม่เพิ่น อันนั้นน้องเพิ่นครับผม เอาล่ะ ตัวนี้สูงงามๆ นี่ ลูกไผล่ะนี่ โอ้ ตัวสวยแท้ตัวนี้ไหม
แม่มันขายออกแล้ว ขายมื้อเช้านี่
แม่ขายมื้อเช้าแล้ว
ครับ
แม่มันท้องบ่ คือได้ขาย แม่ท้องพร้อม
ท้องไปอีก
โอ้ นี่ลูกสาว
แม่ขายไป 47
แม่ขาย 47,000
ครับ ป้า 25
ลูก 25
ครับ 25,000
โอ้ ตัวหนาตัวปึกเลยครับพี่น้อง เอา สายพัฒนามื้อนี้ งัวงามก็ขายดี เพราะงัวงาม อ่ะ หนาดีเนาะ
บ่ได้เอาทันกับทัน
สีดี 25,000 อันนี้คือราคาฮ้องครับพี่น้อง ต่อรองได้ครับ มาจากคอกเดียวกันใช่ไหม
คอกเดียวกัน
คอกเดียวกันเนาะ 25,000
ครับ
แม่ลูก 60,000 นี่พี่น้อง นี่มีพี่สาวกับน้องสาวครับ โอ้ พี่สาวกับน้องสาวมาอยู่ใกล้กันแล้ว นี่ โตงามทั้งน้องทั้งเอื้อยเนาะ
แม่น
พี่น้อง นี่น้องสาวกับพี่สาว
เออ
แม่ตัวนั้นเนาะ
แม่นั่นแหละแม่
แม่ลูก 60,000 ครับผม อ่ะ ส่วนตัวนี้ก็งาม โอ้ ตัวนี้เบิ่งคักๆ พี่น้อง สีดี 25,000
25,000
อันนี้คือราคาร้องครับ ราคาร้อง 25,000
ต่อรองได้เหมือนเดิม
เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
เบอร์โทรก็ 081
081
ครับ 002
002
8939
8939 ครับ
ถ้ามันตัวถืกอีกกับตัวนั้นอีกก็มี
ตัวใดถืกอะ
นี่เดี๋ยวตัว
ตัวเทาบ่
เนี่ยก็เนี่ยของผมเนี่ย
เนี่ยสีเทาเนี่ย
ครับ เนี่ยอีโบดเนี่ย
หัวโล้นเนี่ย
ครับ
มาจากคอกเดียวกัน
คอกเดียวกัน พร้อมจะผสมพันธุ์
อ๋อ เป็นงัวแม่สาวเต
ครับ
แบบถืกๆ จักบาท แบบถืกๆ
16,500
เท่าไหร่ก็
16,500
16,500 แหม มาถืกคักแต่พี่น้อง 16,500 คือราคาเนื้อเลยเนี่ยพี่น้องนี่ ราคาเนื้อเลย
ราคาเนี่ย
หมื่นกว่าบาท อ่ะ ตีราคาเนื้อเลย
พร้อมจะผสมพันธุ์
พร้อมจะผสม ไผมักสายเทาโบดหัวโล้นใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
สอนยังกับบ่มี
รับประกันบ่
ครับ
รับประกันเนาะ
ครับ
16,500 อีหลีนี่
6,500
ผมมาเป็น 20,000 พี่น้อง อ่ะ เบอร์ โอ้ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เบิดแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม อ๋อ เพราะว่าราคาโต บางโตก็พอซื้อแฮงเลยครับพี่น้อง บางโตก็ยังสูงอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาย่างลอดมาทางนี้ มื้อนี้รู้สึกว่ามันเป็นงัวหลาย <laughs> พี่น้อง งัวหลาย บ่แลได้ตัวใดมาครับผม ได้ตัวใดมา ได้แม่ลูก เออ แม่ลูก แม่ลูก ลูกแม่ จักบาทครับแบบนี้ 15,000 โอ้ 15,000 พี่น้อง 15,000 ลูกแม่พร้อม อ่ะ 15,000 เออ แดงขึ้นพี่น้อง หนาดีนะครับ 15,000 พอซื้อพอต่อพี่น้อง ตัวละ 7,000 กว่าบาท เอา ราคางัวพอซื้อแฮง ได้มาคมบ่มื้อนี้
ได้มาตอนนี้ล่ะ มันเหลือ มันขายเบิดแล้ว
มันขายเบิดแล้ว เหลือแค่นี้ <laughs> ได้มา มีคมเดียว ฝากเบอร์ได้บ่
084
084
227
227
3238
3238 พ่อแหล่แม่พูนครับผม อำเภอกันทรวิชัย มหาสารคาม โซนนี้ก็กำลังต่อรองราคากันพี่น้องนี่ กำลังต่อรองราคา นี่ครับ บรรยากาศการซื้อขายมื้อนี้คึกคักครับ มาโซนนี้ครับ หา เมื่อวานมีคอมเมนต์หนึ่งอยากให้สอบถามราคางัวขาว ของไผน้อนี่ งัวขาวนี่ เนี่ยพี่น้อง งัวขาว แม่อ้วยตัวใดครับ ของแม่อ้วยมีบ่ มีตัวใด มันคือเอาของใหญ่มาแต่ <laughs> ไม่ พี่น้อง สูงท่วมหัว ตัวผู้ติ
ค่ะ
จักบาทราคาจั่งซี้
แม่ก็ฮ้อง 36 ละ ก็มีหม่องต่อกันอยู่
36,000
ค่ะ
ผู้ท่วมหัว ตัวเดียวเต็มรถอีพ่อแม่นี่ เล่นของใหญ่แท้
แม่น เพิ่งสิมานี่ล่ะ
โอ้ 36,000 ครับพี่น้อง ผู้เอาไปเป็น
คุ้มฝูง
เอาไปคุ้มฝูงนี่ดีบักคักเลยนะครับ เพราะว่ามันสูงร้อย
ฮ้องซื่อๆ ดอก
บ่แม่น 170 พุ้นติครับตัวนี้
จักเท่าใดบุ
36,000 ครับพี่น้อง โอ้ เอาไปคุ้มฝูงดีเลย ได้มาโตพ่อแม่
ได้มาสองตัว ตัวหนึ่งขาย
ตัวหนึ่งขายแล้ว
น้อย
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
087
087
916
916
2539
2539 แม่อ้วยบรบือ จ้ะ อันผู้นี้ขาวๆ ของผู้ใดแม่
เสื้อแดงยืน
อ๋อเสื้อแดงยืนอยู่พุ่นติ ว่าสิสอบถาม
แม่ก็เอาอีไอ้ลูกตุ๊กลูกเจ้าสิเตาตะลูกมันดัว
แต่
บัดนี้เอาไปเพิ่นเอางัวเถิกให้
อ๋อ
เพิ่นเอางัวแม่ถือใจหลายว่างัวแม่ตัวนั้นเพิ่นแหม
<laughs> สีขาวเป็นของไผน้อนี่หมู่นี่
เอาไงปลูก
จักบาทล่ะเราฮ้องไว้จักบาทล่ะครับหมู่นี่
โว้
โอ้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  อ่ะพี่น้อง
เพิ่นสิเอาเท่าไหร่เพิ่นสิเอา17,500คือเท่าไหร่เนี่ยหมื่น
น่ะ 17,500เนี่ยหมื่นตินี่
จ้า หมื่นหลัก17,000นี่ล่ะคือเท่าไหร่เนี่ยนั่นน่ะเจ้าของเพิ่นนั่ง
17,000 อ๋อ เจ้าของมันอยู่ทางพุ่นเนาะ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งกองนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยว พี่น้องมาเบิ่งราคางัวสีขาวครับพี่น้องเมื่อวานมีคอมเมนต์หนึ่งอยากสอบถามราคางัวขาวให้ อันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับนี่
แม่นี่จะได้20,000ได้ปะ
แม่นี่อยากได้20,000มันน่ะแม่ลูกผู้ชาโลเล่ครับพี่น้องอยากได้20,000แต่ว่าตัวผู้ล่อๆดิแม่อาจจะจ่อยหน่อยครับ20,000นี่แม่ลูกผู้ชาโลเล่ แม่ลูกขาวเท่าไหร่ครับผมแม่ลูกขาว เดี๋ยวนะ 15,000 15,000ดีครับนี่
เพิ่นว่าเท่าไหร่บ่ใส่
นี่เสื้อแดงครับ
แม่ลูกก็อยู่ห้อง20,000เลยครับแม่ก็ละ20,000เลยครับ
โอ้ห้องไปคนละ20,000 <laughs> ห้อง
ห้อง
ซื้อๆครับพี่น้องห้องแห้งห้องแห้งซื้อ
ห้องแล้วก็ขายได้คือเก่าล่ะ
เออห้อง20,000แม่ลูกชาโลเล่20,000มองสิเอาโอ้ มองสิเอา17,000ครับพี่น้องนี่อ่ะ อันนี้คือราคาห้องครับราคาห้องในตลาดมันก็เป็นมีหม่องเอาของเพิ่นครับก็สิหมื่นกว่านะครับพี่น้องนี่ ห้องไป20,000นี่ สายเนื้อนี่กำลังต่อรองราคากัน
สองตัวพุ่นของปางงาง
ว่าเจ้าบาทบางงานสิได้บอกเขา
ไทบ้านเขาก็หลายพี่น้องนี่ลูกหลานเอาเงินให้ใส่ปีใหม่แล้วก็ป้อนเงินให้ก็ คือพ้องเงาควายล่ะพี่น้องเพราะฝนมากอะนี่ไทบ้านมาหาซื้อ เห็นผู้รอตัวหนึ่ง ตัวอยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้องเนี่ยตัวผู้รอเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่ง <coughs> ผู้รอของผู้ใดน้อครับนี่ ขายไปครับตัวนี้ เต้ อ๋อของพอสุดเต้เราไปทางไหนล่ะครับ อ๋อพอสุดบ่อยู่ครับพี่น้องพอสุดบ่อยู่ เอายามมาทางนี้ก็ได้ ตัวนี้กับผู้รอตัวหนึ่งแล้วก็มีควายรอ อ่ะ
ทำไมร้อยครับต้น
อ๋อพอร้อยพอร้อย <laughs> พอร้อยวรบือ ทางไหนบูอ่ะ ทางนี้มาทางนี้ หอยเตียนได้ตัวใดมา เบียดได้ตัวใด
บ่ได้เด้ครับไอ้ม่าน
อันนี้เป็นแม่ลูกบ่ โอ้ลูกแม่พร้อม ตัวใหญ่จะบาทครบนี่
33ครับ
33,000แม่ลูกลูกแม่33,000แสดงว่าถึงตัวละหมื่นกว่าบาท <laughs> พี่น้องเบิ่ง33,000พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ได้มาครบเดียวติ
เสียไอ้ มันนะ
อย่าเด้ออย่าทางที่ได้รถคันดำๆเด้อส่งถึง
มันนะ โอ้
อ่ะพี่น้องนี่
หม่องเอาบ่ส่งหม่องได้รถคันใดก็บอกได้นะครับ
33,000 แม่ลูกลูกแม่
ประชาสัมพันธ์ซอยเรา
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับหอยเตียน
062
062
9922
9922 926
981
โอ้ 981 เนาะ อ่ะ ขอบคุณครับผม ห้อยคำเตียนครับพี่น้อง บรบือ เดี๋ยวไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้ไทบ้านเขาหลายพี่น้อง ไทบ้านแล้วก็พี่น้องเขาหลายเด้อครับ นี่ตัวนี้โคมนี่ 30,000 กว่าครับ แม่ลูก ลูกแม่ ซื้อตัวละหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวย่างเลาะมาทางนี้นะครับเนาะ บรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง เดี๋ยวมาโซนนี้ แม่ลูกโคมนี่ก็งามอยู่นะครับ แม่ลูกโคมนี่ก็งามอยู่ ตันดี แต่ว่าโคมนี่ของผู้ใดบ่ จักบาทเนาะครับบ่ โคมนี่ 25 พี่น้อง เอาแม่ขาว แม่ขาว ลูกแดง ลูกแม่ แม่สูงประมาณ 140 นะครับ 25,000 นี่คือราคาฮ้องครับ ราคาฮ้องครับ 25,000 ต่อได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเจ้าของเพิ่นย่างไปทางไหนล่ะบุ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งสายดำพี่น้อง เบิ่งสายดำ เบิ่งสายดำแองกัสครับ สายแองกัสนี่ของไผเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ของไผครับ ของแม่ติครับผม มันเป็นแยกลูกบ่หรือไง แม่ลูก
แยกลูกมา
โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง สายแองกัส ลูกผสมแองกัสบราหมัน สูงประมาณ 150 จักบาทครับตัวนี้
ว่า 23
23 ฮ้องไว้ ฮ้องไว้ 23 อันนี้คือราคาฮ้องครับพี่น้อง ราคาร้องอยู่ที่ 23,000 บาท โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง พันธุกรรมดีนะครับ สายแองกัส น้ำนมดีเนาะ โบดจัดดีครับ หัวนมกระดำ 23,000 เป็นราคาร้อง ฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
เบอร์โทรก็ 083
083
143
143
1218
1218 ห้อยไหนครับผม
สาวจ้ะ
ห้อยสาวเนาะ
เปียน้อย
เปียน้อย ขอนแก่นนะพี่น้อง ได้มาตัวเดียวบ่
จ้ะ มาตัวเดียว
ได้มาตัวเดียว <laughs> ได้มาตัวเดียวพี่น้อง 23,000 มาลองสำรวจตลาดเบิ่งครับ มื้อนี้ก็คนก็หลายอยู่ มีน้อง มีไทบ้านย่างเข้ามาหาซื้องัวหลายเด้อครับมื้อนี้ พี่น้องนี่ ไทบ้านมาแห่เข้ามาซื้องัวพี่น้อง มื้อนี้หลังสงกรานต์เริ่มรู้สึกว่าคึกคักครับพี่น้อง สงกรานต์เริ่มคึกคักแฮงครับ อ่ะ เห็นแม่ลูกโคมงามๆครับ แม่ลูกโคมงามๆ อ่ะ ไปกันแล้วบ่ สวัสดีครับ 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 เอา เห็นแม่ลูกโคมงาม อังเหลียวติเหลียว ของไผเนี่ย เหลียวว่ะ ซื้อแล้ว อ๋อ มีซื้อแล้วขายได้อีกดอก แม่ลูกตินี่ ลูกคือแดงคักแท้ มา แม่ทับไป
ทับไป
บ่ถึงทับเนาะ ของอีติ๊กบ่ แต่ว่าลูกเก่งๆครับพี่น้อง ลูกแดงครับ จักบาทละครบนี่ เท่าไหร่ก็ 33,500 บาทครับ อันนี้คือราคาฮ้องครับพี่น้อง แม่ลูก ลูกแม่ แต่ว่าแดง ลูกแรกพร้อมเนาะ แม่สูงประมาณ 145 บวกๆ ครับ 33,500 บาท อ่ะ แม่สดลูกสวย นี่ครับ นี่ อ่ะ โคมนี่ 33,500 ตะกี้ก็ 5-6 หมื่นแล้วครับพี่น้อง ของติ๊กบ่
แม่นครับ
มีอีกบ่ นี่บ่
นี่ครับ
อันนี้ก็แม่นติ
แม่นครับ
ลูกผู้ลูกแม่
นี่ลูกผู้ครับ
อันนี้ลูกผู้
ที่ว่า
ลูกผู้จักบาทนี่
แม่ลูกเปิดไว้ 3,500 ครับ
13,500
ครับผม
เอาของถืกครับพี่น้อง แม่ลูกผู้ 13,500 บาท อ่ะ นี่ ของถืกครับ 13,500 ฝากเบอร์โทร
098
098
638
638
2931 ครับ
2931 อ่ะ ฮ้อยตัก เปือยน้อยขอนแก่นครับผม
ครับ
ทางนั้นก็งัวงามกำลังเข้าพี่น้อง ไทบ้านก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ครับผม พี่น้อง โคมนี่ที่ว่าชาโลเล่สายนี่ขายแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ เอาสายเนื้อขายดีครับ ขายแล้ว เพิ่นขายโคมละ 20,000 เพิ่นก็ขายไปหมื่นกว่าบาท 16,000 17,000 ครับพี่น้อง โคมตัวนี้กับลูกชาโลเล่ขายไป 16,500 ครับ ขายเรียบร้อยครับผม นี่ เดี๋ยวนี้ลูกผู้นี่ขายดีกว่าลูกแม่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่ามันขายง่ายกว่ากันครับ อันนี้คือคำจากฟังจากปากของพ่อค้าครับพี่น้อง ถ้าลูกผู้ขายง่ายกว่าครับ เพราะว่าชาวบ้านบ่ค่อยซื้อเลี้ยงกัน แต่ว่าคันงัวผู้มันขายง่าย มันเป็นเนื้อได้ครับ มันเลี้ยงใหญ่ไว ขายเร็วครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ แต่ว่าก็มีสัญญาณดีพี่น้อง ถึงแม้ว่างัวจะเข้าบ่หลาย แต่ว่าชาวบ้านเข้าหลายครับมื้อนี้ นี่โคมนี่แม่ลูกก็น่าสนใจครับ สำหรับคนที่อยากได้ไปเลี้ยง นี่ไทบ้าน ไทบ้านกำลังเข้ามาเบิ่งครับ นี่พี่น้อง ไทบ้านเข้ามาหาซื้อครับ ว่าจะไปเบิ่งราคาควายจักหน่อยครับผม ราคาควายเป็นจั่งใดน้อ ราคาควาย ทางนั้นก็กำลังมุงกันครับ มื้อนี้งัว รู้สึกว่างัวสิน้อยกว่าคนนะครับพี่น้อง งัวควายสิน้อยกว่าคนอยู่ อันนี้น่าจะขายกันแล้ว เพราะว่าไทบ้านได้เงิน ลูกหลานเอาเงินมาให้ ขายกันเลยติครับผมพ่อ
ครับผม
จักบาทแล้วครับนี่
ซื้อแล้วครับ
ซื้อแล้ว ครับ เอาไปเลี้ยงยังไง
เอาไปเฮ็ดแล้วครับ
เอาไปเฮ็ดได้ เฮ็ดบุญติ จักบาทแล้วจังซี่ครับ
20,500 ครับ
20,000 กับอีก 500 อ๋อ นี่ไทบ้านมาหาซื้อครับ เอาไปเฮ็ดเขียงติ
ครับผม
20,500 เขียงอยู่ทางไหนพ่อ
อยู่โกสุมครับ
โกสุมพิสัย เพื่อได้ไปอุดหนุน
นะครับ
เพื่อได้ไปอุดหนุน
ครับผม
อยู่บ้านไหนเขียง
อยู่ในโกสุมเลยครับ
อยู่ในโกสุมเลย
อยู่ข้างคลองน้ำ
ข้างคลองน้ำ เอามื้อละจักโตนี่ มาหาซื้อเองเลยติ
ครับ มื้อละโตละหยังนี่แหละครับ
มื้อละโตสองโตเนาะ ครับ 20,000
ไคแน่
กันเทศกาลก็ไคแน่ บ่ได้นอนหมดละ
ครับ บ่ได้นอนหมดละ
เมื่อกี้ถาม <laughs> มื้อละสองสามโต เมื่อกี้ถามเจ้าหนึ่งอะขายดี
ครับ ครับ
ครับ บ่ได้นอนเลย ทั้งเมาเหล้าแน่ <laughs> 20,500 มันๆ ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม อ๋อ พี่น้อง นี่พ่อค้าเอาสามโตเลยพี่น้อง ช่วงนี้เข้าเทศกาล ยังอยู่ในระหว่างสงกรานต์พี่น้องนี่ เอาไปสามโตเลยครับพี่น้อง ขึ้นรถนี่ สายเนื้อขายดีช่วงนี้ครับ <coughs> นี่ครับ สามโตขึ้นรถแล้วครับ ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ ตัวนี้ 17,000 ตัวนี้ 17,000 17,500 ส่วนตัวนั้น 20,000 เท่าไหร่ 20,500 เนาะ ตัวนี้ 17,500 ตัวข้างบนก็ 17,500 ครับพี่น้อง เอาขึ้นรถสามโตเลย เอาไปใส่งาน
ซื้อไปเขียงกัน
ซื้อไปเขียงเนาะ โอ้ พี่น้องนี่ หลายๆ คนนี่แหละ ผมสัมผัสช่วงนี้พอมีรายได้แน่ครับ เขียงเนื้อขายดีครับ นี่พ่อค้าเนื้อ วันนี้เอาสามโตเลยครับ ขึ้นไปแล้ว ขายมื้อละสามโตครับ ช่วงนี้ คนบริโภคเนื้อหลายครับพี่น้อง สายอ้วนมาแต่อ้วนครับ มาแต่อ้วนก็ขายดี <laughs> ขายแล้วนะพี่น้อง เพิ่นสิมาต่ออีกตัวนี้ <laughs> นี่ครับ ไทบ้านมาหาซื้องัวไปเป็นบุญเป็นงาน อ่ะ ว่าสิสอบถามราคางัวผู้ โอ้ นี่งัวผู้ ของไผเนาะครับตัวนี้ ติ <laughs> บ่ฮู้ค่ะ <laughs> หาเจ้าของอยู่ตัวผู้ตัวนี้ครับ อ๋อ เจ้าของก็บ่อยู่ อ่ะ พี่น้อง ย่างมาเจอแล้วครับพี่น้อง สีขาว แต่ว่าสีขาวแปลกครับพี่น้อง เป็นงัวผู้ แต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นงัวนาคพี่น้อง นี่หลายๆ คนบ่เคยรู้ว่างัวนาคเป็นแบบใด งัวนาคเป็นแบบใด <laughs> อธิบายให้ฟังหน่อย งัวนาคเป็นแบบใด
แดงขาวหมด
อันใดก็
ผิวแดงชมพู
โอ้ มันเป็นสีออกชมพูเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ แล้วก็ตามันเนาะ ตามันสิออกชมพูเนาะ อ่ะ อ๋อ ผิวมันสิออกชมพูพี่น้อง งัวนาคครับ ลักษณะงัวนาคครับ ดังกับชมพู ดังกับสีชมพูครับพี่น้อง ตากับสีชมพู งัวนาค จักบาทละตรงสิ
ฮ้อง 13,500
13,500 บาท อ่ะ เป็นงัวผู้สายขุน เป็นงัวผู้สายขุนพี่น้อง เป็นงัวนาคพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งของแปลกอีกอย่างหนึ่ง หลายคนอาจจะบ่รู้จักครับ งัวนาค ตัวใดตัวนี้นำบ่ นี่สายผู้สายขุนคือกัน เป็นบุญเป็นงาน จักบาทแบบนี้
ตัวนี้ฮ้องไว้ 18,500
อันนี้ฮ้องครับ 18,500 ครับผม แต่ว่าอ้วนดีดีครับ อ้วนตันดี วางหันพ่อค้าก็มาเอาเขียงเนื้อจากโกสุมก็มาเอาไปสามโต อ่ะ 18,500 ตัวนั้น 17,500 เนาะ
ตัวนั้น 13,000
โอ้ ตัวนั้น 13,500 ถืกครับ เอาฝากเบอร์โทรนะ
ไอ้ 061 ครับ
061 031
ไอ้ 4027
4027 ครับพี่น้อง อ่ะ นี่ งัวนาคกับงัวอ้วนพี่น้อง ขายดี เจ้านี่ขายดีครับ
บ่ได้เลยครับ
เอาตัวนี้ก็ขายติ
แม่นครับ
ตัวนี้จักบาทนี่ตัวแม่
ตัวนี้สิเอานำเพิ่นเลย 2,500 ครับ
สิเอานำเพิ่น 12,500 เพิ่นว่า 9,500 ได้บ่เสียบ่ได้ <laughs> พี่น้องนี่เอา นี่อ่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่ดีพี่น้องนี่ราคางัวผู้มันก็ขายง่ายพี่น้อง แล้วแต่คนต่อพี่น้องนายห้างเพิ่นหลายครับนี่นายห้างเคียงเนื้อหลาย ตัวนี้งัวนาค ตอนนั้นกำลังต่อรองราคากันเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนครับ งัวผู้ขายดีกว่างัวแม่ครับช่วงนี้ อ๋อขายกันเลยที่พ่อนี่แคนๆนี่
กำลังบอกกัน
ของไหนพ่อหนวดติ งัวผู้ใด
นี่เจ้าของงัว
เนี่ยพ่อหนวดอ่ะ
แต่นี่เขาให้ 20,000
อ่ะ
ขายแม่มันแล้วเขาให้ 20,000 บัดนี้ผู้ให้ 20,000 ไปใส่บ่ดู
เต้
ก็บ่เห็น
<laughs> ผู้ดูหม้อหาเพิ่นบัดนี้สิเอาจักบาทเลย
บัดนี้สิเอา 14,500 ยังทันได้ขายอยู่เนี่ย
14,500
ยังต่อเฮาอีก
<laughs>
น้องข่อยเนาะแต่บ่ว่ากัน
โอ้
ที่หนึ่งรถสุคนเนี่ยเนาะ
แม่สาวพี่น้องแม่สาว 14,500 ครับผม 14,500 ไทบ้านสิเขามาซื้อครับพี่น้องนี่ เอา 4,200 บาทที่เหลือ 4,200 14,200 ครับอ่ะตัวนี้ครับอ่ะมันแขนดีครับพี่น้องหนังหนาดี ครับจริงๆมันราคาเนื้อก็หมื่นขึ้นแล้วครับพี่น้อง 11,000 12,000 ครับ 14,500 พยายามซื้อให้มันเบียดเนื้อครับพี่น้องบ่ขาดทุนแน่นอนเลี้ยงเป็นเนื้อก็ได้ครับ 14,200
หางลาบ
พ่อให้จักบาทพ่อ 13,000 เท่าไหร่
เอา 200
13,000ถ้วนอ๋อให้ 13,000ถ้วน ให้ 13,000ถ้วน นี่ไทบ้านให้ 13,000ถ้วน นี่ 14,200
ให้พ่อว่า 21,000 ซะ ถ้าเสียผู้จะให้ 20,000 เห็นพ่อ
ครับครับผม
บ่แม่นโมลินนี่เขาเจ้าให้ 20,000 ที่ตอนได้ขายแม่พี่น้องนี่โอ้ไปทั่วโลก ไปทางไหนผมก็หาเอา
เออเอาต่อกันเอา ต่อกันเอา
เอาไปหา
เอาขาดกันอยู่บ่กี่ร้อยแล้วพี่น้องขาดกันบ่กี่ร้อยครับไทบ้านก็เข้ามาหาหลายดี ครับเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกร หลังสงกรานต์ก็รู้สึกว่าคึกคักครับคึกคักดีขึ้นก็ช่วงสงกรานต์เพราะว่าช่วงสงกรานต์ก็พี่น้องก็ ไปเที่ยวสงกรานต์พี่น้องบ่มีงัวเข้าสนามพร้อมมื้อนี้เริ่มทยอยเข้าแล้วก็ไทบ้านก็เข้าหลายแล้วครับผมว่าน่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะคึกคักกว่าเก่าครับเพราะว่ามันจะ เที่ยวสงกรานต์เบิดแล้วครับคนก็สิเมาก็สิเซาซางแล้วล่ะครับพี่น้องหลังประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะหลายงัวควายก็สิหลายขึ้นหลายครับเป็นกำลังใจทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทองเงาะผู้หากินมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ